อากาศฟ้าหลังฝน ฝนตกหนักมาสองวันแล้ว แต่ก็ไม่ใช้ใช้เวลาไม่มาก เมื่อวานก็ประมาณ บ่ายสาม ก็หนักมาก แต่ก็ ชั่วโมงกว่าๆก็แล้งไป วันนี้ก็หนักอีก แต่น้อยกว่าเมื่อวาน ตอนนี้แล้งแล้ว แต่ว่าก็ยังมีมืด ครึ้มอยู่ตลอดรอบ ยังมืดอยู่ทั่วฟ้า สงสัยว่าคืนนี้จะตกอีก สนามเปตองก็ ไม่ได้เล่น เพราะมัน ขนพลำอยู่ ยังมีเม็ดขนอยู่ ก็ไม่ได้เล่นสองวันแล้ว ความจริงสนามไม่ได้แฉะ ตอนนี้ก็เกือบค่ำแล้ว ฝน หยุดตก ก็ออกมา ดูบรรยากาศหลังฝนซะหน่อย ฟังเสียงนก ดูต้นไม้ ดูความชุ่มชื้นของ ต้นไม้ น้ำเอ่อขึ้นมาเยอะหน่อย อันนี้ตากบ ตากบก็ลงลูกดกอยู่ สวน ข้างบ้านก็รกหน่อย เพราะว่าพื้นมัน ไม่ได้ทำหญ้าไม่ได้ถากหญ้า พื้นมันยังแฉะอยู่ น้ำขังบ้างเป็น บางช่วงบางตอน อันนี้แผงไฟโซลาร์เซลล์ ติดไว้ที่ปลาย ต้นชะมวง เวลาค่ำลงมันก็สว่าง กิ่งมะ ทางมะพร้าวหล่นลงมาเมื่อ ฝนเมื่อกี้ เออ ลูกมันหล่นลงมาด้วย เออ รถทำงานอยู่ ทางไอ้นั่นก็ โค่นสวนยางก็เอาไม้ขึ้นรถ คนละควากกัน คนละควากทางรถไฟ ก็เดินดู เดินดูตามความสบายใจ ก่อนจะค่ำ ฝนสางแล้วฝนแรงแล้วขาดเม็ดแล้ว ก็เลย ออกมาเดินดูเสียหน่อย มะพร้าวเริ่ม แทงนกใหม่ เริ่มออกลูกใหม่ สองสามต้น สอนเป็น ภาษาบ้านๆก็ว่าสอนเป็น ที่เป็นแล้วก็มีทั้งลูก อ่อนลูกแก่ลูกสุก ก็ไม่ค่อยจะขายหรอก กิน กินอ่อนบ้าง สุกขึ้นมาก็ ทำขนมต้มแกงไปตามเรื่อง ไอ้นี่ ส้มแขก ไอ้ต้นส้มแขก ตอนนี้ก็ เห็นลงดอกบ้าง ลงดอกบ้างแล้ว ในท้องถิ่นไม่ค่อยมีต้มแขก เอามาปลูกเอาไว้ก็ได้กินได้ใช้ ใบ เพลาด ก็เอาไปเป็นผักเป็นส้ม ต้ม ไก่ต้มหมูได้ ก็ใช้ เหมือนเหมือนกับใบชะมวงนั่นแหละ อันนี้ก็ เขามาเสียบยอดให้ ต้นตอมันก็เป็นต้นชะมวงนั่นเอง กาเพาะ บางคนว่ารกรก แต่ผมว่าเออต้องอนุรักษ์เอาไว้ เพราะตอน ไม่มีเอามาปลูกเอาไว้ ตอนนี้มันเป็นต้นลำต้นใหญ่ขึ้นแล้ว มันก็ให้ร่มเงาดีอยู่ และเป็นการอนุรักษ์ด้วย เพราะตามทุ่งตามป่า เขาปราบที่เขาไม่ค่อยอนุรักษ์ ก็จะทำลายกันทั้งหมด เออ ตะขบตะขบ โอเคโอเคทำแล้ว จะเข้าบ้าน นี่ กล้วยไม้สกุลหวาย เออ ออกมาในช่อหนึ่ง กว่าจะได้สักช่อมันก็นานเหลือเกิน สามสี่ ต้น แต่ออกมาต้นเดียวเท่านั้นออกช่อหนึ่ง เล็บมือนางตอนนี้ไม่ไม่ค่อยมี แต่ถ้าติดไปหน้าแล้งเดือนเมษา มันก็จะออกดอกเยอะ เดือนเมษามันจะออกดอกเยอะ พวงชมพู ฝนตีลงมา ไม่ได้ตัดแต่ง เดี๋ยวดู ต้องใช้เวลาตัดแต่ง เอากลับเข้าบ้านค่ำแล้ว